สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ ต้นนี้ ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะ ก็เอามาแต่บ้านของลูกสาวนะคะ ก็แยกจาก กระถางเดิมนะคะ ก็แยกเอาไว้ให้เขาแล้วก็ แยกเอามาบ้านนะคะ ถามเขาก็บอกไม่รู้บ้านไร่วังพยอมก็เข้าไปในกลุ่มนะคะ ก็มีผู้ที่ตอบเข้ามา เป็นเสียงเดียวกันคือ ไผ่กวนอิมที่ ใช้แยกหน่อนะคะ ไม่ใช่ว่าตัดกิ่งปักชำนะคะ เป็นการแยกหน่อ เพราะว่าไม่มีรอยนะคะ ไม่มีรอยการ การตัดปักชำนะคะ เป็นเหมือนอย่างกับเพาะเม็ด แต่เขาบอกว่าไผ่กวนอิมจะไม่มีเมล็ด ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็น วาสนาแต่ไม่ใช่นะคะ มีคนบอกว่าเป็น อันนี้ลูกอะไรเอ่ย ก็เดี๋ยวเราก็จะมาชำใส่กระถางนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าบ้านไร่วังพยอมก็ วิ่งไปวิ่งมาวิ่งมาวิ่งไปเนาะ เป็นห่วงลูกก็เป็นห่วง นี่ค่ะ นี่คือรากของเขานะคะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยออสโมโคสสักนิดนึง ไปก็รีบๆลนๆ ของก็เกียมไม่ครบ เที่ยวนี้ก็ว่าจะไปอยู่สักเดือนหนึ่ง ไปทำกับข้าวให้เขากิน เขาจะได้กินไม่งั้น เขาก็ไม่ค่อยจะทำนะคะ ยิ่ง ขาเจ็บ แล้วก็ทานขี้เกียจเลยหรือไงไม่รู้นะคะ ก็เรียกว่าไม่ค่อยทำแล้ว เมื่อเย็นนี้ก็ โทรไปหาบอกว่าทำอะไรกินหรือยัง เขาบอกว่า ซื้อชะอมทอดไข่กับน้ำพริกกะปิ ไม่ทำบอกอ้าวทำไมไม่ทำละของในตู้ก็มี เขาบอกว่าขี้เกียจทำเหนื่อย ไม่อยากทำอะไรเลย อยากให้แม่มาทำกับข้าวให้ ก็เดี๋ยวรอสักพักนะลูก เนาะ คนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะมนุษย์แม่ สู้ได้ทุกอย่างเพื่อลูกเนาะ ก็เดี๋ยวรอให้ปลูกต้นไม้เสร็จก็เดี๋ยวจะกลับไป ก็คงจะต้อง วิ่งไป อยู่สักอาทิตย์หนึ่ง หรือสองสองอาทิตย์แล้วก็กลับมาดูบ้านไร่ครั้งหนึ่งแล้วก็กลับไป มาดูสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับไปนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้น เดี๋ยวต้นไม้ตายหมดนะคะ เพราะว่า คนงานก็ดูไม่ทั่วไม่ถึงนะคะ ไม่ค่อยได้ใส่ใจในรายละเอียดของเราเนาะ นี่ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับต้นนี้ก็คือต้น ไผ่กวนอิมนะคะหรือว่า ไผ่เงิน ที่ เป็นตลาดการค้าเขาเรียกกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ